ในเดือนเมษายนสำหรับลัคนาราศีกันนะครับ เมนหลักๆเลยเนี่ย 1. งานเงินตัวคุณ ไม่นิ่ง 2. คุณจะต้องมีเหตุ ในการติดต่อสื่อสารด้านผลประโยชน์เป็นพิเศษครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ
คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายนครับนะครับ ในเดือนเมษายนเนี่ยพระอาทิตย์จะมาสถิตที่ราศีเมษเนี่ย สงกรานต์ครับนะฮะแต่ก่อนสงกรานต์จะอยู่ที่มีนผมว่ายกมาที่เมษก่อนดีกว่านะครับ ทีนี้ลัคนาราศีกันเนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวพุธนี่ครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ พระพุธเนี่ย มาอยู่ในภพปัตตนินะครับ ปัตตนิแปลว่าอะไร ปัตตนิแปลว่าคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาครับลูกค้าก็ได้ครับปัตตนิเนี่ย นะฝั่งตรงข้ามเราอะนะฉันซื้อเธอขายเธอขายฉันซื้อ <laughs> ได้หมดอะนะเรามาหุ้นกันได้หมดเรามาเป็นคู่ครองกันได้หมดนะอันนี้คือปัตตนิ คุณไปอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะเท่ากับว่า มีเหตุเกี่ยวข้องอะไรกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครอง นะครับ เกี่ยวข้องกันเรื่องอะไรดี ก็ต้องดูดาวอื่นก่อนนะฮะ พระพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย นะครับ พระพุธยังมาจากเรือนมิถุน กัมมะครับ กัมมะคือกรรมคือการกระทำนะครับ กัมมะอาจจะเป็นภพการงานก็ได้นะสิ่งที่ฉันทำก็ได้ นะครับ คุณมาอยู่ในภพกัมมะ คุณเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตนิร่วมกัมมะนะเหมือนกับเอ๊ะ คุณมีอะไรต้องทำร่วมกับคู่ครองคุณไหม คุณมีอะไรต้องทำร่วมกับคนรักคุณไหม คุณมีอะไรต้องทำร่วมกับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้าของคุณไหม อย่างนี้ก็ได้ครับนะเรามาขยายความเพิ่มจากดาวพระศุกร์กัน นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ย มาจากสองเรือนฮะหนึ่งมาจากราศีตุลก่อนใกล้ๆนะฮะ พบการเงินครับนะฮะ คุณ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีเรื่องเงินมาเกี่ยวด้วยสิครั้งนี้นั่นมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้อง และพระศุกร์เนี่ยยังมาจากราศีพฤษภ ภพ สุภะครับนะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะยังเป็นแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับนะเรามาร่วมกันตัวคุณ มีอะไรต้องกระทำร่วมกับคู่ครองไหมหรืออาจจะตัวคุณมีอะไรต้องกระทำร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณไหม อย่างนี้ก็ทายได้ครับหรือไม่เกี่ยวผู้หลักผู้ใหญ่หรอก คุณมีอะไรต้องทำร่วมกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไหม ที่มันอยู่ไกลๆเรื่องราวเนี้ยมันอยู่ไกลๆอันนี้ก็ทายได้ครับงานนี้มีเงินมีทอง มาเกี่ยวข้องอย่างหลีกพ้นไม่ได้อะจะดีจะร้ายก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาขยายความอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ ราหูอยู่ด้วย นะครับ ราหูเนี่ย มาจากราศีกุมครับภพอริครับนะอริแปลว่าอะไรอริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริยังหมายถึงภาระหนี้สินเราจับใจความได้แล้ว3องค์นี้เขาว่าอย่างไรบ้าง นะตัวคุณก่อนตัวคุณมีเหตุต้องกระทำก่อน อาจจะร่วมกับคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญาหรือร่วมกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ของ ครอบครัวคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของ ฝ่าย คู่ครองของคุณได้หมดครับหรือไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อย่างที่บอกฮะ คุณอาจจะร่วมกับคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญา มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องมีเรื่องการกระทำแหละนะฮะแล้วอาจจะเรื่องนี้อยู่ทางไกลซะหน่อยหนึ่ง ที่สำคัญ อริอยู่นั่นนั่นนั่นนะ มันเกิดปัญหาแล้วล่ะ นะฮะมันเกิดปัญหาแล้วล่ะ คุณอาจจะต้องดำเนินการแก้ไขไอ้เรื่องที่พูดมาเนี่ยคุณจะต้องดำเนินการแก้ไขหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหา ด้านภาระหนี้สินที่คุณ จะต้องไปเกี่ยวข้องด้วยไหมหรือคู่ครองคุณเนี่ย มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินไหม แล้วคุณต้องไปเกี่ยวข้องด้วยเรื่องเงินนะมีภาระหนี้สินนะมีปัญหาอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นแต่จะให้ลัคนาราศีกัน ทายแบบนี้เลยเป๊ะๆไม่ได้ครับอ้าวทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ลัคนาราศีเดียวกันนะอย่าลืม ดาวจรเหมือนกันนะอย่าลืมตกภพภูมิเดียวกันนะอย่าลืม ทำไมถึงทายเหมือนกันไม่ได้ก็เพราะว่าอะไรฮะ เพราะบริบทแห่งดวงดาวเนี้ย เหมือนกันที่ไหนเล่านะฮะอะไรเหรอบริบทเนี่ย ก็คือมาดีหรือมาร้ายครับซึ่ง เราจะรู้ว่ามาดีหรือมาร้าย คงต้องใช้ศาสตร์อื่นมาร่วมพิจารณาในการทำนายครับนะฮะมีหลายศาสตร์ครับแต่อยากจะแนะนำว่าลองใช้วิชาทักษะดู มันง่ายเหรอเปล่าครับยากเท่าๆกันอ้าวแล้วมาแนะนำทำไมล่ะยากเท่ากันอะ แต่ถ้าเราคิดว่าจะหาแค่ว่า ดี หรือร้าย ทักษา หาได้ง่ายที่สุดครับนะเอาแค่ดีร้ายนะอย่างทักษะเนี่ยมีเขาเรียกว่า มีวิธีการดูที่หลากหลายครับ แต่เอาแค่ดีหรือร้ายเนี่ย ไม่เกิน3ชั่วโมง คุณจะเรียนรู้ได้ครับและท้ายคลิปผมก็มีวิธีการหาทักษะเป็น pop-up เด้งขึ้นมา คุณเข้าไปเรียนรู้ได้ครับคุณจะทราบว่าในเดือนเมษายน ดาวฉันมาดีหรือมาร้ายทักษะประกอบด้วย8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี7ใน8ส่วนเนี่ย เป็นทักษะที่ค่อนข้างจะดีครับเรียกว่าไม่ร้ายละดีมากดีน้อยไม่รู้แต่ไม่ร้ายละ นะหากทักษะ3องค์เนี่ยพระพุธพระศุกร์ราหู ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลย อันนี้ถ่ายดีได้เดี๋ยวดีอย่างไรจะบอกให้ฟังแต่หากหนึ่งในเนี้ย มีกาลีสถิต ใครก็ได้พระพุธก็ได้พระศุกร์ก็ได้ราหูก็ได้ เกิดในเดือนเมษาเนี่ยเป็นกาลกินีสิซะนี่ กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ก็ต้องทายร้ายให้กับลัคนากันคนคนนั้นไป เห็นหรือยังแตกต่างกันใช่ไหมแตกต่างกันครับนะฮะทีนี้ หากทักษะดี มีอริอยู่มีเงินอยู่มีเรื่องคู่ครองมาเกี่ยวข้องคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามาเกี่ยวข้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องมีทางไกลมาเกี่ยวข้องมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง มันดีได้อย่างไรล่ะ ดีได้ตรงนี้ครับ เพราะคำว่าสมมติไทยดีกว่านะปัตตานีเนี่ย มันแปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาสมมติคุณไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง นะโดยทั่วๆไป ก็คงจะต้องใช้บริการสินเชื่อล่ะ ถูกไหมอาจจะมีไม่กี่คนหรอกเฮ้ยฉันรวยอันนั้น ไม่ต้องคุยฮะแล้วแต่คุณแล้วกัน การเงินกล้าแข็งก็แล้วแต่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรอ้าว ทั่วๆไปส่วนใหญ่ ก็ต้องใช้บริการสินเชื่อพอใช้บริการสินเชื่อ ถามหน่อย ไปกู้เงินใครมาสักคนจะเป็นบุคคลหรือเป็นธนาคาร คนคนนั้นเป็นไงฮะเป็นคู่สัญญาไหมเป็นคู่สัญญาทันทีครับมีเรื่องเงินเกี่ยวข้องไหมมีเรื่องเงินเกี่ยวข้องครับ แล้วอริล่ะอริคือภาระหนี้สินสมมุติคุณจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถ แล้วคุณเงินไม่พอคุณไปหาคู่สัญญาเพื่ออะไรฮะเพื่อขอสินเชื่อทางการเงินเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดภาระหนี้สินขึ้นนั่น ดีหรือร้ายล่ะ ก็ต้องถ่ายว่าดีเพราะอะไรฮะซื้อบ้านก็มีบ้านอยู่ซื้อรถก็มีรถขับซื้อที่ก็มีทรัพย์สินเก็บไว้ ผ่อนหมดก็เป็นของฉันใช่ไหม เป็นเรียกว่าฮะเป็นอริที่ดีงามครับนั่นเห็นไหมไม่เสียไง นะเป็นภาระหนี้สินที่นะที่ดีงามครับนะหมดภาระหนี้สินก็เป็นของฉันละเป็นภาระหนี้สินที่ดีงามครับอย่างนี้เป็นต้นนี่อันนี้ยกตัวอย่าง แต่หากมีกาลีสถิตตึง ก็เรียกว่า ก็ต้องระวังฮะ ระวังเรื่องของภาระหนี้สินในเดือนเมษายนครับนะฮะมีคู่ปัตตานีเนี่ยนะฮะคือ ฝั่งตรงข้ามคู่สัญญาคุณนะ ระวังคุณจะมีปัญหาทางเกิดการเงินกับคู่สัญญาระวังคุณจะมีปัญหาทางการเงินกับคู่ครองระวังคุณจะมีปัญหาการเงินกับลูกค้า หุ้นส่วน ได้หมดครับอลิ แล้วก็มีกาลีสถิตเนี่ยนะฮะมันจะร้ายกาจซะหน่อยภาระหนี้สินที่มีกาลีก็คือเป็นภาระหนี้สินที่แย่ นะเท่ากับว่าให้ระวังภาระหนี้สินลัคนาราศีกุมในเดือนเมษาหากเนี่ยสามองค์เนี้ยมีกาลีสถิตเนี่ยให้ระวังปัญหาเรื่องภาระหนี้สินให้ดีๆครับ ระวังให้ดีครับระวังติดขัดทางการเงินระวังให้ดีครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาขอความช่วยเหลือทางการเงินกับคุณระวังให้ดีครับนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นกัน นะครับ พระอาทิตย์เราว่าอย่างไร พระอาทิตย์ของลัคนาราศีกันมาจากราศีสิงห์นี่ครับ ภพวินาศนะครับ นะฮะ วินาศนะแปลว่าอะไร วินาศนะ แปลว่าวินาศวินาศแปลว่าเสียหายอ้าวไม่ลื่นหูละทีนี้นะฮะฟังแล้วไกลอยู่นะ <laughs> นะฮะรู้สึกไม่ค่อยลื่นหูเลย แต่วินาศทายดีได้ครับอย่าไปตีเสียที่อย่างเดียวครับวินาศดีงามได้นะครับ ในส่วนดีก่อน ส่วนดีวินาศจะตีดีตีร้ายก็ต้องดูดาวอาทิตย์อย่างที่บอกอะดูบริบทอาทิตย์ซิอาทิตย์ขั้นว่าอย่างไรถ้าอาทิตย์ไม่เสียหาย วินาศต้องทายดีครับยกเว้นอาทิตย์เสียหายเช่นเป็นกาลกินีเป็นต้น อันนี้วินาศคือวินาศฮะวินาศเวลาเสียหายวินาศคือ วินาศสันตโลนี่แหละ นะฮะ เสียหายครับวินาศนะวินาศแปลว่าเสียหายครับหากอาทิตย์เสียหายวินาศจะคือวินาศทันทีครับทายเสียไปได้เลยครับนะฮะ อะไรเสียหายเหรอ มรณะเสียหายครับ เพราะเขามาอยู่ในเรือนมรณะ มรณะแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่าจากไปครับ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยครับ มรณะแปลว่าเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้ มรณะแปลว่ามรดกตกทอดครับยังมีคำทำนายอย่างอื่นอีกเยอะแยะสำหรับมรณะ นะครับ ถ้าพระอาทิตย์ไม่เสียหายอะไรมาอยู่ในภพมรณะ ในส่วนนี้ นะฮะถึงจะเป็นวินาศก็วินาศเถอะนะ นะวินาศก็วินาศเถอะนะมันก็ต้องทายดีได้เช่น วินาศเนี่ยมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลหรือแปลว่าเบื้องหลัง ในส่วนที่ดีมาอยู่ในภพมรณะนะ คุณเนี่ย มีอะไรฮะ มีคำว่าสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ มีคำว่ามรณะมาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว ในส่วนดี เฮ้ยไอเรื่องมรดกตกทอดผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ ให้อะไรดีๆกับคุณก็ได้ นะครับนะฮะหรือ มรณะเนี่ย เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ คุณเคยทำอะไรเอาไว้ คุณเคยทำอะไรเอาไว้ วันนี้เดี๋ยวนี้ เขาจะให้คุณครับนะเขาจะให้คุณครับนะก็คือเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้มันเกิดอะไรฮะมันเกิดความสำเร็จเพราะตัวคุณก็อยู่ข้างๆสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จ เรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้เกิดความสำเร็จแล้วนะอย่างนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะหรือเบื้องลึกเบื้องหลังล่ะเบื้องลึกเบื้องหลังล่ะนะฮะในส่วนนี้อาจจะเรียกว่าได้รับมรดก เอามาจัดเก็บเบื้องหลังอะเอามาจัดเก็บไว้เป็นทรัพย์สินของฉัน อันนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะทีนี้หากอาทิตย์เสียนั่นไง ถ้าหากอาทิตย์เสียเนี่ย มรณะอย่างที่บอกอะจากไปมรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะเกิดความเสียหายในภพภูมิเจ็บไข้ได้ป่วยตัวคุณอยู่ข้างๆสุภะ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ เกิดปัญหาแล้วนะ ในด้านสุขภาพหรือเปล่า อันนี้ทายได้ครับ นะฮะก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ด้านสุขภาพสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเหตุใช้เงินใช้ทองสักหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ทายได้ครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเกิดความเสียหายนะครับหรือเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้นี่ความสำเร็จอุตส่าห์มาอยู่ข้างๆแล้ว ระวังนะเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้อะมีการีสถิตเนี่ย มันจะไม่สำเร็จเอาซะระวังให้ดีหรือมรดกตกทอดที่ได้มา เกิดปัญหาแล้วละ อย่างนี้เป็นต้น ทำการแก้ไขซะนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้เรามาดูพระอังคารกัน พระอังคารของลัคนาราศีกันก็คือเนี่ย เจ้าเรือนราศีเมษนี่แหละมรณะ วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในราศีกรกฎ ภพลาภะ ลาภะแปลว่าอะไรฮะลาภะแปลว่าผลประโยชน์ครับ ลาภะแปลว่างอกเงยครับในส่วนดีดีแน่ๆละ เพราะมรณะมาอยู่ในภพลาภะอย่างที่บอกล่ะครับนะฮะ คุณเนี่ยอยู่ข้างๆความสำเร็จอยู่ข้างๆผู้หลักผู้ใหญ่นะถึงจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ฉันก็แก้ไขได้ไม่ยากหรอกนะ ฮะ คุณเนี่ยมีมรณะมาสู่ลาภะเนี่ย เหมือนกับว่าลาภะแปลว่า งอกเงย นะครับผลประโยชน์นะมรดกตกทอด เกิดงอกเงยขึ้นมาให้ผลประโยชน์แก่ดวงชะตาคุณเรื่องเก่าๆที่คุณทำเอาไว้ มันเกิดผลประโยชน์แล้วนะไปเก็บเกี่ยวสิ อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้อังคารดีงามนะ แต่หากอังคารเสียหายล่ะ นะอังคารเสียหายล่ะเช่นอังคารเป็นกาลีอย่างเงี้ยมาสู่ลาภะเนี่ยนะ อันนี้ก็ตีลังกากลับครับ นะ เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้นะ มันกำลังงอกเงยดีอยู่เลยกำลังงอกเงยดีอยู่เลย ติดขัดซะนี่เพราะอะไรฮะเพราะอริจะทำงานร่วมทันทีเลยนะ อริจะทำงานร่วมทันทีเลยมันอุตส่าห์งอกเงยดีอยู่ กับมีปัญหาซะนี่ แล้วเชื่อได้เลย ปัญหานั้นน่ะ คือเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละครับไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกครับเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่พอดีเกิดปัญหามาขัดซะนี่ เก็บเกี่ยวไม่ได้ซะอย่างนั้นความสำเร็จที่จะมีอยู่กลับไม่สำเร็จซะนี่ระวังให้ดีครับนะฮะทีนี้ อังคารเนี่ยยังมาจากราศีพิจิก นะครับพบสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารครับนะแสดงว่าอะไรฮะ ในเดือนเมษายนเนี่ย เป็นเดือนที่คุณจะต้องติดต่อสื่อสารด้านผลประโยชน์เป็นสำคัญครับ นะผลประโยชน์เนี่ยอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ ผลประโยชน์นี้อาจจะมาจากเรื่องเก่าๆที่ฉันทำไว้ผลประโยชน์นี้มาจากเรื่องมรดกตกทอดก็แล้วแต่มี คือพูดง่ายๆในเดือนเมษาเนี่ยลัคนาราศีกันเนี่ย คุณมีเหตุวิ่งเต้นเรื่องของผลประโยชน์ นะคุณมีเหตุวิ่งเต้นเรื่องผลประโยชน์เป็นสำคัญเลยแหละ ก็ต้องดูอังคารนี้แหละครับว่าอะไรฮะ ว่าท่านมาดีมาร้ายหากอังคารมาดี เรียกว่า ผลประโยชน์ให้คุณกับดวงชะตาอย่างมากถึงมากที่สุดเลยครับแล้วแต่ชะตาเกิดใครล่ะครับ นะฮะ แต่หากอังคารเสียหายขึ้นมาก็ต้องบอกว่า แทนที่ฉันจะได้ผลประโยชน์ ที่งอกเงยมาเนี่ย นะฉันต้องวิ่งเต้น เพื่อแก้ไขครับมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าอังคารดีเนี่ยนะฮะ คุณเนี่ย กำลังวิ่งเต้นด้านผลประโยชน์ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับนะเหมือนกับของมันดีทำให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเก็บเกี่ยวได้มากขึ้นอ่ะ แต่หากอังคารคุณเสียหายเหมือนกับว่าผลประโยชน์ที่มีอยู่อ่ะมันติดขัด แล้วคุณก็ต้องไปวิ่งเต้นเพื่อแก้ไขในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการแก้ไขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือดีสมมติดีอยู่5ไปแก้มันตกลงมา4มา3เนี่ยคุณต้องแก้ไขเพื่อให้เป็นที่5นะฮะไม่ใช่ว่าแก้ไขแล้วให้มัน6 7 8ไม่ใช่ฮะ แก้ไขให้ดีเหมือนเดิมนี่คือกาลี แต่ถ้าไม่เป็นกาลีอังคารดีงามคุณอยู่ระดับที่5เนี่ย มันจะขึ้นไป6 7 8แล้วแต่โชคชะตาของคุณครับแต่ว่า เก็บเกี่ยวให้มันสูงขึ้นพัฒนาให้มันสูงขึ้นนะฮะมีอะไรที่ดีงามมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงินครับพัฒนาให้ดีขึ้นครับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ นี่คืออังคารดีหรือร้ายครับ นะในส่วนดาวเสาร์กับพฤหัสเนี่ย เราคุยมาเป็นปีแล้วย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ฮะเพราะอะไรครับ เพราะเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดาวเสาร์ดาวราหูและพฤหัสบดี กำลังเก็บเสื้อผ้ากันเพราะอะไรเก็บเสื้อผ้าก็เพราะว่าในเดือนพฤษภาคม พระเสาร์ราหูและพฤหัสบดีจะย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมทั้ง3องค์ครับ ยืนยันครับนะเท่ากับว่าเสาร์ราหูพฤหัส จะต้องมีการทำนายที่ ต่างออกไปจาก ที่ผ่านมาใช้คำว่าที่ไม่ใช่เดือนที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเพราะเสาร์อยู่2ปีครึ่งราหู18เดือนพระพฤหัสบดีอยู่1ปีเนี่ย เขาอยู่ตรงนี้มาเป็นแรมปีคำทำนายเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาอยู่ที่เดิมนี่นะเหมือนเดิมนอกจากมีอะไรมาเกี่ยวข้องก็อาจจะมีการแตกต่างกันออกไปก็ไม่ว่ากันแต่ในหลักการของ3องค์เนี้ย เป็นคำทำนายที่เหมือนเดิมแต่ในเดือนพฤษภาคม เราจะล้างไพ่ทั้งหมดครับ นะฮะเพราะอะไรฮะอาทิตย์ พุธศุกร์ท่านย้ายประจำเดือนอยู่แล้วยกเว้นในช่วงนี้ที่พระพุธ จะเดินไม่ถูกเรียกว่า เดินแบบว่ามีเหตุขัดข้องในการโคจรสักนิดหนึ่งจริงๆดาวบนท้องฟ้าไม่ได้มีเหตุขัดข้องท่านเดินความเร็วของดวงดาวบนท้องฟ้าเดินเหมือนเดิมแต่เนื่องจากวงลีตัดวงลีทำให้เราเห็นว่าขณะนี้ดาวพุธตั้งแต่16มีนาคมได้ถอยหลังมาสู่ราศีกุมและจะเคลื่อนไปสู่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่งในวันที่11เมษายนและพระพุธพระศุกร์เนี่ย ก็จะเดินหน้าถอยหลังแต่ไม่ข้ามราศี อยู่ในราศีมีนนะอยู่ในราศีมีนนะอยู่ถึง2มิถุนายนถึงจะยกไปสู่ราศีเมษ นะครับถึงจะยกไปสู่ราศีเมษเท่ากับว่า ช่วงนี้ ดาวการเงินของคุณลัคนากัน เดินแบบวิปริตสักนิดหนึ่ง ดาวประจำตัวคุณหรือดาวการงานคุณก็เดินวิปริตสักนิดหนึ่งก็คือปกติเขาเดินหน้ากันแต่ทำไมเธอเดินถอยหลังนะ และเธอก็เดินหน้าและเธอก็รีบเดินอะไรของเธอนักหนานะเธอไม่นิ่งอ่ะใช้คำนี้ก็ได้ดาวตุประจำตัวคุณดาวการงานคุณดาวการเงินคุณดาวความสำเร็จคุณ เดินไม่นิ่งเมื่อเดินไม่นิ่งเงินก็ไม่นิ่งตัวคุณก็ไม่นิ่งงานคุณก็ไม่นิ่งความสำเร็จคุณก็ไม่นิ่ง ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวที่แปลกๆนะครับความเคลื่อนไหวที่แปลกๆก็ต้องรอให้เขาเดินนิ่งเมื่อเขาเดินนิ่งทุกอย่างก็นิ่งเป็นไปตามครรลองของมัน นะซึ่งมีเวลากำหนดไว้แล้วอย่างที่เรียนให้ทราบ นะครับนะฮะทีนี้นะฮะเพราะว่าพระรหัสเนี่ยจะมาที่มิถุนเนี่ยนะฮะ ก็เดือนพฤษภาแต่พระรหัสเนี่ย มาด้วยความเร็วสูง <laughs> นะเหยียบมิดไมล์เลยนะฮะลืมเช็คเบรก แล้วเป็นยังไงก็เบรกไม่อยู่พอเบรกไม่อยู่ก็ถลำไปสู่ราศีกรกฎในช่วงแถวแถวไตรมาสที่4นี่แหละนะครับของปี68เนี่ยถลำไปสู่กรกฎและก็นึกขึ้นได้พอเบรกอยู่ปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาอยู่ที่มิถุน ก็ปลายปีปลายแก่ๆแล้วล่ะเรียกว่าปลายกันแก่ๆเลยแหละนะฮะธันวาแก่ๆเลยแหละนะฮะถึงจะกลับมาสู่มิถุนเรียกว่าแม่เร็วไปหน่อยขอโทษทีรีบไปนิดฮะ ราหูเนี่ยจะมาสู่ราศีกุมก็เดือนพฤษภา อันนี้ค่อนข้างจะนิ่งหน่อยเรียกว่าแม่จริงๆฉันเป็นดาวธาตุลมน่าจะเร็วกว่าท่านนะพระรหัสแม่แต่ทำไมผม ประคองตัวได้ดีเดินอย่างมั่นคงซะหน่อยหนึ่ง ยกพระเสาร์อีกองค์หนึ่ง พระเสาร์ก็พฤษภาฉันจะยกไปสู่ราศีมีนนะ ฉันก็เดินปกติแหละ เฮ้ยขี้หลงขี้ลืมจริงพระเสาร์บอกฉันนี่ขี้หลงขี้ลืมลืมของไว้บ้านกุม ก็เลยใส่เกียร์ถอยนะฮะในช่วง แถวแถวไหนอะถ้าจำไม่ผิดพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแถวแถวสิงหากันยาตุลาอะไรพวกเนี้ย นะแถวแถวนั้นอะเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีแต่ว่าเป็นช่วง ไตรมาสที่3เนี่ยนะน่าจะเป็นไตรมาสที่3เนี่ย ของปี68เนี่ยพระเสาร์บอกว่าลืมแหมมาถึงบ้านมีนแล้วลืมของไว้ที่บ้านกุมอ่ะของสำคัญด้วยต้องกลับไปเอา นะฮะฝากขนส่งก็ไม่ได้ด้วยต้องกลับไปเอาเองของสำคัญต้องกลับไปเอาเองก็เลยถอยมาสู่ที่ราศีกุมนะฮะถอยราศีกุม แล้วเมื่อเก็บของเรียบร้อยแล้วไม่ลืมแล้วทีนี้ไม่ลืมแล้ว กุมภา68ถึงจะก้าวเข้าสู่ราศีมีนอย่างเต็มตัวเห็นไหม ในปี68เนี่ย ในปี68เนี่ย ถ้าเอาดวงดาวเป็นที่ตั้งเนี่ย สำคัญนะ สำคัญตรงไหนเหรอ สำคัญตรงที่เรียกว่าดาวพฤหัสเอ่ยตอนเนี้ยอย่างเช่นตอนเนี้ย พระศุกร์เอ่ยพระพุธเอ่ย ก็เดิน หน้าถอยหลังอ่ะเดินไม่นิ่งอ่ะ นะ และสักพักหนึ่งเดี๋ยวพระฤหัสก็เดินไม่นิ่ง และพระเสาร์ ก็เดินไม่นิ่ง นะครับนะฮะเดินไม่นิ่งเมื่อดาวเดินไม่นิ่ง และโดยเฉพาะหลายๆดวงก็เดินไม่นิ่งด้วยอย่างอังคารเนี่ยเพิ่งเริ่มจะเดินนิ่งในเดือนเมษายนนี้เองนะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมา อังคารเทียวไร้เทียวคือระหว่างกรกฎกับมิถุน <laughs> เห็นไหม ในปี68เป็นปีที่ดาวเดินไม่นิ่งเอาเสียมากๆฉะนั้น การทำนาย ก็จะมีเขาเรียกว่าฮะทายซ้ายทายขวา เรียกว่าเอาเป็นว่าชะตาของแต่ละคนเรียกว่าทั้ง12ราศี ไม่นิ่งครับ ไม่นิ่งครับนะฮะมีโยกซ้ายโยกขวาผิดสังเกตกันบ่อยเหลือเกินในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แล้วแต่ว่าลัคนาใดอะไรยังไงอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะดาวเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยใช้คำว่าเกือบทั้งหมดก็ได้นะอังคารเล่นต้นปีนะฮะแล้วพอมาก่อนสงกรานต์ก็เป็นพุธเป็นศุกร์นะฮะพอ ขยับ ช่วง ไตรมาส 3เนี่ยไหนจะพฤหัสไหนจะพระเสาร์ นะฮะก็เดินไม่นิ่งอีกเรียกว่าเป็นปีแห่งการทำนายที่ไม่นิ่งเราต้องเรียกว่า จับตาดูดวงดาวเป็นพิเศษในช่วงปี68ครับ แต่ในทุกๆปีอะ ดาวท่านก็ เดินไม่นิ่งอยู่ด้วยอยู่แล้วคือไม่มีปีไหนที่ดาวเดินนิ่งหรอกฮะเขาจะเดินไม่นิ่งตรงนั้นแต่นะฮะแต่ไม่ใช่อย่างปี68ปี68เรียกว่า นะฮะ เกินครึ่งแห่งดวงดาวบนท้องฟ้าเดินไม่นิ่งฉะนั้น มีอะไรให้ทายกันเยอะพอสมควรในแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเขาต้องจับตาว่า ขนาดดาวปีไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็น่าจะอยู่กันยาวๆนะเปล่าหรอกนะฮะมีเดินหน้ามีถอยหลังอ้าวคำทำนายก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามดวงดาวสถิตสิอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะเท่ากับว่า ในเดือนเมษายนสำหรับลัคนาราศีกัน นะครับเมนหลักๆเลยเนี่ย 1. งานเงินตัวคุณ ไม่นิ่ง 2. คุณจะต้องมีเหตุ ในการติดต่อสื่อสารด้านผลประโยชน์เป็นพิเศษครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ ในเรื่องของคู่ครองของลัคนาราศีกัน นะครับ คู่ครองคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะครับนะฮะเดี๋ยวย้ายแล้วเรื่องเก่าๆว่ากันเป็นเรื่องเก่าๆเดี๋ยวคลิปหน้าเรื่องคู่ครอง ก็จะเปลี่ยนคำทำนายแล้ว ก็จะเปลี่ยนคำทำนายแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้บางคนก็พฤหัสอยู่เนี่ยคู่ครองเป็นไงคู่ครองฉันอยู่ในภพสุภะ นะเหมือนกับคู่ครองฉันไปอยู่สุภะเนี่ย ฉันมีความสำเร็จเรื่องคู่ถ้าพฤหัสไม่เสียนะพฤหัสไม่เสียนะฉันมีความสำเร็จเรื่องคู่แต่ถ้าพฤหัสเสีย ฉันไม่มีความสำเร็จเรื่องคู่หรือ ถ้าพฤหัสดี ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นด้วยกับคู่ครองคนนี้แต่ถ้าพฤหัสเสียผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เห็นด้วยกับคู่ครองเอาเสียมากๆแล้วถ้าพฤหัสดี อาจจะได้คู่ครองมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะถ้าพฤหัสเสียล่ะ ระวังต่างถิ่นแดนไกลจะสร้างปัญหาด้านความรักครับหรือระยะทางสร้างปัญหาด้านความรักครับเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละแต่เดี๋ยวคลิปหน้าคำทำนายต้องเปลี่ยนแล้วเพราะคลิปหน้าเป็นการทำนายของเดือนพฤษภาคม ล้างไพ่กันทายครับล้างไพ่กันทายนะฮะเรียกว่า ทายกันใหม่หมดเลย <laughs> ทายกันใหม่หมดเลยชะตามีการเปลี่ยนแปลงเหรอ ทุกลัคนาทุกราศีเลยก็ว่าได้ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนเมษายนครับ สวัสดีครับผม